สวัสดีครับผมยุทธยีราฟแคระครับผมเรามีมาหว่านปลา
ไปเลยครับ
ปลากระดี่ครับผม
นี
ปลากระดี่ครับ
่ ตอนนี้อยู่ซอยวัดบลูแล้วครับผม
วัดประตูครับผม
อ้าว
จัดต้นเป็นตักกล้องให้ครับ
อันนี้ของฉากแรก ลุ้นกันครับผมว่าจะได้เยอะขนาดไหนหรือเปล่า
2 เซนเนี้ย
ใช่2 เซน2 เซน
มีสองศอกเอ้ย6 ศอก 2 เซน
อ้าว6 ศอกครับผม จัดไปครับฉากแรกครับ นี่ เอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ดึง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  เอาแล้วลุ้นกันครับผมอุ้ยมาแล้ว มาแล้ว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 หนึ่งฝูง นะเฟี้ยวเปล่าเฟี้ยวเปล่า
ครับครับ
เฟี้ยวนะเอาเดี๋ยวนะมาดูเฟี้ยวโอ้โหเขย่าเลยเขย่าเลยเขย่าอย่างงี้เชื่อสลิดโอ้ยสลิดคนเยอะเลยก็บอกแล้วสลิดบานเลย
ครับผม
เขย่าเขย่าเลยเขย่าเลยสลิดสลิดเยอะมากนะนะ นะแหเฟี้ยวว่า
ครับครับ
แหโซ่แดงสลิงเฟี้ยวไหม
ครับ
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว นี่เขย่าเลย
4 ศอก 2 เซนครับผม
เฮ้ย4 ศอกบ้า
เฮ้ย
6 ศอกนี่
6 ศอก
นี่โอ้ดูโอ้ยนะเป็นไงนะ
6 ศอก 2 เซนครับผมดูครับผม
โอ้โหใคร นี่เอ้ยดูดิปลาสลิดปลาสลิดล้วนๆครับผม
ปลาสลิดหรือปลากระดี่
อันนี้สลิดครับสลิดครับสลิด
ยังไงเสียต้นน่ะ
รู้ได้ไงเนี่ยผมชื่อต้นอ้าวน้ารู้ต้นรู้จักต้นเหรอรู้จักเหรอ
แม่ต้มอ่ะ
โถแม่หวัดดี แม่ต้องการมั้งผมจำได้ไอ้ตอนมันยังอยู่ไหมเนี่ยต้องการอยู่วะ
อยู่
เหรอ แล้วแม่มาทำไมที่เนี่ย
มาทำงานไม่ใช่เยอะอ่ะ
เ
เอาไงอ่ะ
อาไงดีอ่ะแม่เอาปลากินไหม
เอาเลยเอาเลย
เอาถุงมาใส่ถุงมาใส่
จริงให้จริงอ่ะ
ให้จริง
ถังมาใส่
ผมไปเยอะเอาถุงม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 า
ข้ามไปดิเก็บข้ามมาเอาถังมาด้วย
เอาถังมา
เอาถุงมาเอาถังมา
เอ้ย
ถังมาเมื่อกี้
นี่แค่ดอกนี่แค่ดอกเดียวนะโอ้โห โอ้ย
นี่เล่น TikTok แล้วเหรอเล่นป่ะ
ดอกเดียวครับผม
ฮะ
เล่น TikTok ป่ะ
ดอกเดียวครับผม
ผมเล่นแต่สาว
อันนี้
เอาถุงมาถุงมาใส่
ปลาหมอตัวเล็กไง
ปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อย
ปลาหมอตัวเล็ก
อ่ะใส่มา
อันนี้นะไปนะไป
เออมาให้แล้ว
เอาไป
หมอปล่อยครับผม
เป็นไง
โอเค
ปลาสลิดเนี่ย
จำเสียงได้ยังไงต้นเนี่ย
ไอ้ต้นเสียงแถวนี้บ้านเรามีคนเดียว
เต็มเลยดิ
เหรอ
ใช่
เต็มเลยดินี่ครับผมดอกเดียวครับผม
อันนี้แค่หยอกหยอกนะหยอกหยอกนะหยอกหยอกนะนี่
รถมา
เอาถังมาถังมา
ถังมาใส่
โอ้ดีปลาเยอะเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ว่ะ
หวานให้อีกสักคมเนี่ย
ไม่รู้
ฮะ
เอา
หวานโชยสัก
เอาหวานโชยอีกสักคนนึง
ปลาเอาหมดเกลี้ยงมือก็ได้ไม่เต็ม
แม่นะรุ่นเรานะสมัยก่อนปกติต้องกินเดี๋ยวนี้แม่งไม่มีนะบ้านเรานะไม่มีพม่าแม่งเอาไปกินหมด
ไม่มีเนี่ย
ก็เนี่ยมีตรงบ้านตะเยิมเนี่ยแม่งปลาไม่มีปลา
มีแต่ตกปลาทุกวันเลยเนี่ยแม่
นี่ครับผมโคมเดียวครับผม
เหรอ แล้วที่อยู่วัดเดิมมั้ยเนี่ย
โคมเดียวพอครับนี่ปลากระดี่ปลา
ไหนไม่ใช่อยู่ข้างในแล้ว
สลิดครับผม
ข้างในในนู้นไง
เหรอ
เออ
นี่ฮะปลาสลิดครับผมนี่สลิด
ใสสวยด้วย
ใสสวยครับผม กระดี่กับสลิดครับผม
มันเป็นมาเหมือนทุกปีเพราะ
เอาอีกสักจอก
ทีเดียวครับผม
อีกสักจอกอีกสักจอกหนึ่ง
เก่ง
หารายได้ที่
เออเก่ง
แม่ ทีสองเดี๋ยวจัดให้อีกถังหนึ่งโอเคป่ะโอเค
โอเค
จัดไปจัดไป
นี่ จัดให้แม่ผมถังหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวจัดให้ครับผม
เน่
นี่อีกสองอีกสามสี่ตัวครับ
เย้ โอเค
มุมรถอ่ะ
นี่ทีแรกนะนี่ทีสองนะโอ้โห
นี่ไม่ใช่
เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดเลยจัดเลย
มาครับผม
ใช่ไป
ไหน
อือหือ
นี่มาวาง
โอ้โหหวานไปเลยว่า แหโซ่แดงหวานอะไรก็โดนปลาแหละ <laughs> โอ้โหตายแล้วติดรั้ว โอเคไงก็ได้ปลาแหม
อ่ะยังมีตัวหรือเปล่า
มีสิ โอ้ก็ดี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 เฮ้ยก็ดีก็ดี ได้อยู่
พอมีตัวอยู่
ขยาวขยาว
ติดอะไรวะ
10 กว่าตัวได้อยู่
ได้อยู่ครับ
นี่ ตอนนี้ไม่สนิทครับได้ก็ดีครับผมโอเค
กระดีครับผมกระดี ไปครับไปนู่นครับ
ใน ให้แม่ครับ
หมายมันแคบ
ทอดกรอบทอดกรอบ แม่ จะทำร้านก๋วยเตี๋ยวงี้ใช่ไหม
ยังไม่เสร็จ
เนี่ยมาปรับปรุงเนี่ย
เหรอ ดอกสามครับผม
นะครับแบบทักสาม มีตัวไหม
ตอนนี้เราอยู่ซอยวัดลำดุกแล้วครับผม ข้างโรงเรียน วันนี้ปลาไม่ขึ้นนะ ใส่เลยแห่แล้วเฟี้ยว เอ้า ยะ เอา ดึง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  แม่งหลบร้อนแน่นอน เดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่ตอนบ่ายเชื่อเนี่ยเพราะ มันไม่ใช่อย่างนี้ไง เพราะเมื่อเช้าเฟี้ยวนี้ไง นี่
ตัวป่ะ
ก็ดี ไม่มีแม่ เมื่อวานผมมาเช็คแล้วว่า มันมาตอนบ่ายอ่อนๆบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสามลงไปอ่ะแม่มันเป็นอ่อน เหลือสองตัวเอาไปก่อนเอาไปก่อนไม่ก่อนเอาไปก่อน
พอแล้ว ไหน
ใส่อีกหน่อยอีกหน่อย
ไอ้สามตัวอยู่
ได้ทอดกรอบอยู่ได้ทอดกรอบอยู่
หากินไม่ได้แล้วนะ
ไม่มีแล้วบ้านเราไม่มีแล้ว
ไปพอ
โอเค
พอขอบใจมาก
สวัสดีครับแม่ ใส่เลย ใส่ไปเลย ว้าวเขาให้โอ้ แม่งหวานเหมือนแหยงๆไงรู้ป่ะใส่ไปเลยไม่มีตอ
มันเล็กไง มองมันเล็กไง
โอ้ยดูดิ
เนี่ยยิ่งหวานมันโอ้ก็ได้มันก็ได้เรื่อยแหละเออ
ได้ อุ้ยไม้บานเลยบอกไม่มีไม้ไง
ที10 ตัว10 ตัว เขียนเสร็จไหมแม่ไม่ใช่ต่อ อย่างนี้พวกนี้ได้ปล่อยปล่อยปล่อยโอเค
ไม้แบบนี้รับได้
พวกนี้รับได้
ถ้าเป็นตอให้รับไม่ได้
ไม่ได้กินเราหรอกพวกนี้ <laughs> ไม่ได้กินแหของเราหรอก
ถ้าเป็นตอนี่
นู่นเวียงไปนู่นเลยดิเดี๋ยวก็
นี่เราซื้อไปป่าเท่าไร1,200นี่
นี่ซื้อมาแล้ว
เหรอเฮ้ยมีเต่าด้วยเป็นไงแหผมได้เต่าด้วยดีกว่า แหต้นนั้นได้เต่าด้วยเนี่ยแม่
ปล่อยไปปล่อยไป
ดูแม่รู้เลขด้วย
ไม่เห็นแล้ว
วันนั้นที่ใช้งานเนี่ยขนาดนี้มั้งเนี่ยเต่าสงสัยเป็นเจ้าที่เจ้าทางนั้น เข้ามาใน
เจ้าที่เจ้าทางผมผัดกะเพรามาเยอะนะ
ตัวเล็กไป อุ้ยสมัยก่อนอดอยากยังกินกันเลยเนาะ
อย่าพูดเลยแม่
กินกันหมดอ่ะ
ปลาซิวยังกินนะ
พี่ชาย
ใช่ใช่
กินหมด
ปลาซิวตัวดีเลยหมกเลยเออ
ใช่ ไปพอ
พอแล้วเหรอ
พอแล้วอ่ะ
อ่ะพอแล้วผมกลับมานะ
จ้า
bye bye ก่อน bye bye แม่ bye bye ก่อน bye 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 bye
มาบ๊ายบายแล้วไป
เกียร์บาท2 ทีหรือ3 ที ให้แม่เขาไปแล้ว
ให้ ใช่
นะ
นี่ตัวนี้ครับผม
ดูเนาะตรงนี้
เห็นตอนไหมอย่าโดนตอนอ่ะ ใน ใส่เข้าไปจุ่มๆไปจุ่มๆเอ้ยมาแล้วเว้ยจุ่มๆเว้ยจุ่มๆเว้ย พี่ต้องดึงข้างดึงข้างวิ่งไปดึงข้าง
ได้อยู่
ได้อยู่อ่ะ โอ้โถเต็มแหดิ โอ้ เต็มแหดิ
work ครับผม
เขย่าเขย่าหน่อยเนี่ยยันนุ่นเนี่ย
ดูครับดูครับดูครับ
นี่
ปลากระดี่ครับผมปลาแหปลากระดี่ครับผม
ร่วมโลต้องมีโลอ่ะ
ใส่เปล่าวะ
เออเขย่าเขย่าเดี๋ยวมันลงมาให้
เนี่ย ตีครับผม
ของเราเขย่าง่ายโอ้โหดูดิเต็มถนน
ครับผม
นี่ ยกนี้หน่อยยกนี้หน่อยเอ้ย
6 ศอก 2 เซนครับผม
นี่
แหต้นคนหวานแห
เดี๋ยวก่อน รถเฮียเนี่ยเดี๋ยวก่อน ไอ้
เวลา 16 นาฬิกาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์
โอ้โหชิบหายนกเหี้ยเอาละกระทงไอ้สัตว์
16 นาฬิกา 30 นาทีพระเถราจารย์นั่งอธิษฐานจิตเวลา 17 นาฬิกา
ถ่ายไปก่อนค่อยเคลียร์ไอ้เหี้ย
19 นาทีพิธีเททองหล่อพระ
เฮ้ยพี่ สามเลยสามสามสาม
คุณธีระคุณปัทมพร
ซ้ำเหรอ
สองสาม
เก่ายังไม่เก็บเลย
สามขวาสามขวาอันเนี้ยเดี๋ยวเร็วเร็ว
หาผู้สงฆ์
ดูเรียกโอ้โห ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บเต็มถนนเลยไม่ต้องเก็บ สามสามสามด้วยพอบี้ปุ๊บแม่งใส่แม่งขึ้นมาเลยนะ
ที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อพระเรื่องทำบุญ
สามสาม
ของแท่งใหญ่999
โอ้ย เยอะว่ะพี่หวานแบบยาวๆไม่ได้เหรอ อย่าจุ่มเลยอย่าจุ่มเลย เออยาวๆหน่อย เอ้า วัน หนึ่งวันเอาวันทูที่ว้าวพอให้เออยาวๆมาแล้วครับ หนึ่งฝูงต้องมาครับผม ไม่ใช่พี่ผมอยากให้พี่วิ่งข้างๆเลยดึงข้างๆให้มันรวบข้าง เออ โอ้โห ชิบหาย ปลามันรู้อ่ะ
มาครับ
ครึ่งโลต้องมี นี่ดูซ้ายดูซ้ายดูไฟฝ่ามือไอ้
กระดีครับผมกระดี
หากินยากแล้วก็ดีครับผมหูย
ตลาดไม่มีขายนะครับกระดี
ยิ่งหวานยิ่งขึ้นว่ะดูดิพี่ ปึ๊บปึ๊บยิ่งหวานยิ่งขึ้นอ่ะ ขยับไปก่อนเดี๋ยวอะไรมาใส่ ตรงก็ได้แหละข้างหน้าแหละ
ไม่เยอะกว่า
หืชอบเหรอ
2 เซนเนี่ย
ชอบป่ะ
ชอบดิ
ชอบไหม
ชอบครับ
นี่
6 ศอก 2 เซน กระดี่ก็ไม่เหลือนะครับผม
ไอ้เหี้ย สลับไงเนี่ยมันดูดิยิ่งนี่อยากจะซูมไปดูเลยเนี่ยโอ้โหแม่งเยอะยิบหาย
ดูมันขึ้นครับผม
อยู่ที่ปัญญาเราจะเอาอะไรแค่นี้เอง ขยับทิ้งไปก่อน เริ่มใหม่ต้องเริ่มใหม่นะ ตอนนี้ก็ดีเต็มถนนแล้วนะครับผมนี่ฝั่งนู้นอีกฝูงนะครับผมไป
ผม หวานอีกทีครับผม
โอ้โหพี่ข้างหน้าดีกว่านู่นน่ะนู่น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  เริ่มหน่อยเริ่มหน่อยโอ้นู่นเลย พูดแล้วขนลุกขนลุกไอ้เนี่ย ขอยาวๆนะ ยาวๆ โอ้ยโหอะไรวะ
ยาว
พี่แม่ง โอ้โห ไม่เฟี้ยวเท่าไหร่เลยไม่ถูกใจ เดี๋ยวหวานให้ทีหนึ่ง
เฮ้ยได้อยู่
โอ้ยเฮียไม่ถูกใจครึ่งเกือบโลเนี่ย
นี่
โอ้ยสลิดก็มีนี่ไง โอ้ย ขยับเป็นระยะทางนะตอนนี้
ยังไง
ไลฟ์สดไหมไลฟ์สดไหม
สลิดก็ไม่เหลือครับผม
ของพี่ไลฟ์สดไหมเอาไหม
ต้นนี้ ของผมไม่มีคนดู
มือถือไม่ต้องมาดูไม่ต้องให้ดูใครดูหรอก
ต้นนี้ ไปผม
โอ้โห
ครั้งที่อะไรครั้งที่สาม
ครั้งที่3แล้วเต็มหมดนะเดี๋ยวเราพาไปดูนะ1กอง2กอง3กองนะไปเยอะมากนี่ปลาสลิดนะครับไม่เชื่อไป
เดี๋ยวตามเก็บครับผม ตรงไหนตรงไหน หวยบอกครับผม
นี่ ใส่ได้เลยนะครับผม เลือกเลยเลือกเลยเลือกได้เลย ปลามันขึ้นเรื่องคลองครับมันลอยเรื่องคลอง เอ้าเอ้าจัดจัดจัด จู้ เอ้ย <laughs> วันนี้ผู้จะมาตกปลานะครับ ไอ้ต้นบอกว่า ฮะ ดึงขึ้นมาเลย อันนี้ป้ายโฆษณา
โฆษณาดิ
ไอ้ใส่เผลอๆพวกกูด้วยเนี่ยใต้เนี้ย <laughs> ดึงเนี่ยดึงทีละข้างได้อุ้ยแหเราป้ายแค่นี้ขี้หมา ดึงขึ้นมา
ขาด
ดึงขึ้นมาไม่ขาด ดึงมาเลย นี่ ป้ายแค่นี้ดึงนี่ติดโซ่ติดโซ่นี่นี่นี่โอเค ติดลวด
วะ
นี่ไงติดดึงลวดออกดึงลวด
ไหน ถ่ายเลยถ่ายเลย นี่ครับ
ติดแค่ลวดขี้หมา
ติดแค่ลวดครับผม แหม
อุ้ยเฮีย ขอฝันปุ๊บดูดิปลาขึ้นเต็มเลย
โหดู
เฮ้ยเอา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  รอเลยช็อตต่อไปเนี่ย ต่อเนื่องได้ป่ะขาดต่อเนื่องได้ป่ะเนี่ย
ได้
ได้เลยเนี่ย
ไปตัดเอา
เอา
ดู นี่สลิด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 
สลิดเต็มคาราเบลสลิดบานเลย เอาครับผม
เฮ้ยสลิดสลิดเอ้ย
นี่
ใส่ถังไว้ก่อน
นี่ ตอนนี้สี่กองใหญ่ๆนะเรายังไม่ได้เก็บนะอุ้ยสลิดทั้งนั้นเลยนี่หว่า หาย หวานทีนึงไม่ต่ำกว่าครึ่งโลอ่ะบอกให้
ดู
ดูดิ
เดี๋ยวมันลงน้ำ
โอ้ดูซ้ายดูซ้ายดูซ้ายโอ้โหไม่เล็กนะครับ ไม่รวมกับเรื่องให้เขาไปถังเมื่อกี้นะ <laughs> แม่งยิ่งหวานยิ่งขึ้นดูดิพี่
ใช่ ขายาว
โอ้โหดูดิ
ไปตัดเอาจริง
ใช่
โห
ยิ่งหวานยิ่งขึ้นไงบอกแล้ว สวัสดีครับผม เต็มถนนเนี่ย <laughs> มีกำมังแล้วก็มีกำมังนะที่แบบ
เทศบาลว่าไหม
พวกเราหมดเนี่ยไปพูดเรื่องเทศบาลเอา นี่ก็ได้เห็นไหม เห็นไหม นี่
ไหน
นี่ ยีราฟแคระ
ที่เดิมอ่ะ
เพจยีราฟแคระของเรา เนี่ยมันขึ้นล่อตาเราใจป่ะ
ปากขึ้นเดือดเลยครับ
ไม่อยากจะให้ซูมนะ แม่งขึ้นคลองจริงๆสะกิดปุ๊บหวานปุ๊บเป็นไง แหโซ่แดงนี่แม่ง ไปตีหลุมเขาเรียกว่าตีหลุม <laughs> ไม่มีตอแน่นอนเพราะว่าเราหว่านเอาตอขึ้นมาแล้ว นี่ ผมว่าพี่หว่านเต็มที่อย่าฝืนเลย เต็มที่ไปเลย
ตรงไหน
น้ำมันตื้น
นี่เหรอที่เดิมเหรอ
ที่เดิมนี่ไงนี่ไง
ที่เดิมครับที่เดิม
อ่ะที่เดิมที่เดิมจัดไปหนึ่งดอก โอ้ นี่แหละ ไม่ต่ำกว่าครึ่งโลแค่นี้ก็ อีกชิบหายจะโลกว่าเนี่ย นี่ครึ่งโลมาขึ้นมาใส่เข้าไป ปับเขาให้อุ้ย2 เซน 6 ศอก โอ้โห มา
ที่เดิมนะครับ
โอ้โห หวานที่เดิมเนี่ยนี่ ครึ่งโลต้องมีอ่ะครึ่งโลต้องมีครับอันนี้ เขย่าเขย่าเขย่าเลย
เต้ยเต้ยเต้ย เต้ยว่าไงเต้ย
นี่เต้ว่าไงบอกเลย
เต้ยเต้ยว่าไงครับเต้ย
ของมันมีจริงอุ้ยใต้ต้นไม้ อีกลังกว่าดูดิดูดิ
โอ้ย
ต้นไม้เยอะมาก
มีคนถือถังมาแล้ว
ไม่มี
นั่นไงมีคนเก็บแล้วนะ
เอาอีกที่ เขาเก็บแล้ว
ไม่เป็นไรเก็บไปครับ
มันเยอะมันทั้งซอยทั้งซอย
ปลาเยอะแยะครับผม นี่อะไรวะไม้พายใครวะเนี่ย ใช่
ดูดิเห็นพี่เห็นใต้ต้นไม้ป่ะ ใต้ต้นไม้แม่งอีกฝูงอ่ะ
เก็บของไหม
ไม่มีที่เก็บอ่ะ พี่ไปขี่รถมาดีกว่า ไม่งั้นไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ ไม่ได้แดกไม่ใช่ <laughs> คนเอาไปแดกหมด นี่ครับ ไปอันนี้หนึ่งกองครับผมประมาณโลนึงไปพวกเราไป
ดูอีก3กองนู่น
โอ้โห
มีคนเก็บให้ครับผมมีคนเก็บให้ครับผ่มปล่อยให้แกเก็บไปครับ
นี เก็บใครเก็บได้เอาไปเลย
แบ่งกันครับผม
ใช่
แบ่งกันไปกินครับผมปลาเยอะแยะครับตามคลอง่
นี นี่นี่อีกกองหนึ่ง
นี่กองนึงครับผม
เออเตะนี่ทิ้งหน่อยโอเค
นี่กองนึงครับผมโอ้นี่สลิดครับผมสลิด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 
ประมาณครึ่งโลโชว์สิด้วยครับโอ้โห ไป
นู่นอีกครับ2กอง ให้ลุงแกเก็บไปครับผม หูขึ้นเพียบเลยครับ
โอ้ยก็บอกว่ายิ่งหวานยิ่งหวานยิ่งหวานยิ่งขึ้น
หูน้ำเดือดเลยครับ โอ้
<laughs> เป็นไงป๋า เออเอาปลาให้พ่อกิน
โอ้ยิ่งหวานขึ้น
พ่อเก็บไปกินเออ
โหเป็นบานเลย
เก็บไปโหบานเลย
ไม่รู้มันคือหมายรถไม่ทับตายตรงไหนตัวบานเนี่ย
เอาเหรอ
นึกว่าไอ้นั่นสลัดทิ้งหมด
ไม่
ลงคลองแล้วเก็บมาก่อน
นี่ครับผมยังไม่ได้เก็บเลยครับผม ปลากระดี่ปลาสลิดครับผมนี่คลอง ดูขึ้นน้ำเดือดเลยครับผม
ดูดิ
นี่ กระดี่บ้าอะไรตัวเท่าปลาสลิด
โน่โน่โน่น้ำเท่าตัวใหญ่ฮะ
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
น่ะเดี๋ยวหล่นน้ำจะได้
จนต้นระวังหลัง
เฮ้ยตูดกู
วันนี้เมื่อไหร่
เก็บปลากันนะผม กระดี่ครับผมนี่
ปลาเยอะมาก
ตากแดดทอดกรอบหรือว่าเอาไปใส่เบ็ด ปลาช่อนนี่
ได้ปากเป็ดได้
ใส่เกลือก็ดีเนี่ยเวลานั้นเราก็
ทอดกรอบ
วางให้มันเป็นวงอะ
ทอดกรอบ
ตัวอย่างเงี้ยวางให้เป็นวงคนทำขยันทำอย่างเดียวแหละ
โอ้โหนี่ฮะ
ถูกต้อง
นี่ไอ้นี่สองทีนะสองทีสามที
สองที
เราดูในคลองฮุบอย่างฝนตก
ดูครับผม น้ำเดือดเลยครับผมมันขึ้น
ตรงนี้ ฮุบอย่างฝนตก
ยิ่งหวานยิ่งขึ้นเลยปลาพวกนี้ ตอนมาแรกๆตอนมาแรกๆน้ำนิ่งอะ
เออมันเหมือนกระตุ้น เหมือนท้าทาย
เมื่อน้ำดำจะไปพวกลูกปลาถวายขนาดนี้โอ้โหมัน
อ๋อมีแต่โอ้โหด้านนั้นเข้ามาเหรอ
พ่อ
อุ้ย
แล้วพอเขาปิดปุ๊บก็น้ำมันก็จะเน่าแต่พอน้ำหมู่บ้านลง
เอาแขนพ่อ
นะครับผมลุ้นกันต่อครับผมหายแล้วกดหายแล้ว ตั้งแห่แป๊บนึง เดี๋ยวไปหวานไปปักเบ็ดครับผม นะครับ ขึ้นไหม ขึ้นไหม ไหม รอรถไฟก่อนแป๊บนึง ไปครับโอ้โห ตัวไหม
ไม่ติด
ตัวไหม
โอ้ เต็มเลยครับ
เฮ้ยโอ้
มีไหมดูสิ โหย ไหนหาตัวก่อน เฮ้ยมีอยู่นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเคเดี๋ยว หาก่อน โห จะแหนเพียบเลย
<laughs> แหน่เยอะ
แหนเพียบเลยอ่ะ มีตัวไหม
โอ้
มีไหมมีอยู่ นี่มีปลาหมอด้วยนี่ปลาหมอด้วยนี่
ไหน
นี่ไงลวก นี่ไงปลาหมอดูนะปลาหมอ
โอ้ดีเลย
ตกปลาช่อนตีปลาช่อน เดี๋ยวน้องเก็บได้